เลื่อยวงเดือนไร้สายไร้แปรงถ่าน หกจุดห้า นิ้ว Pumpkin Infinity Series แรงจัด ปลอดภัย ไร้สาย มาพร้อม Brushless motor แรง ทน ทรงพลัง ใช้งานได้ยาวนาน ด้วยความเร็วรอบหมุนเปล่า ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ใช้ได้กับใบเลื่อยเส้นผ่านศูนย์กลาง หกจุดห้า นิ้ว ปลอดภัยด้วย Safety Lock ปุ่มล็อกไกปืน เพื่อความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน การ์ดป้องกันใบเลื่อย ผลิตจากอลูมิเนียม แข็งแรง ทนทาน แผ่นฐานอลูมิเนียมพร้อมแถบไม้บรรทัด ตัดได้แม่นยำยิ่งขึ้น ปรับความลึกในการตัดได้ หนึ่งส่วนสี่ นิ้วถึง สอง นิ้ว ปรับองศาในการตัดได้ ศูนย์ถึงห้าสิบ องศา ด้ามจับเสริมยางกันลื่น นุ่ม จับกระชับมือ ลดแรงสั่นสะเทือนได้ดี สามารถใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ และ อี ยี่สิบ ได้ แรงจัด ปลอดภัย ไร้สาย เลื่อยวงเดือนไร้สายไร้แปรงถ่าน หกจุดห้า นิ้ว Pumpkin Infinity Series
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง